โอ้ โอ้ อือ อากาศร้อนแบบนี้ทำหมูกรอบกินดีกว่า ทำหมูกรอบสูตรเร่งด่วน ตั้งน้ำเลยครับผม ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปครับผม ต่อไปซอสใส่ลงไป ใส่หมูลงไปเลยครับผมนี่เราจะคว่ำทางเนื้อนะครับเพราะเราเอาหนังแบบไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เลยก็ไปทอดนี่ ว้าว แล้ว แค่พอประมาณครับผมเดี๋ยวยกขึ้นกันก่อนไป เดี๋ยวเรามา จิ้มกันนะครับผมมา มาครับผมต่อไปเราจะหั่นนี่ จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ต่อไปนะครับผมทาเกลือนี่โรยไปเลย น้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าครับใส่ลงไป นี่รวมกับน้ำเปล่า เอาด้านหนังครับจุ่มลงไป อืม จุ่มไป ตากแดดเลยครับผมแดดกำลังแรง เรียบร้อยครับผมไปทอดเลย น่ไป เดี๋ยวเราจะใส่หมูกรอบลงไปนะครับผมตอนน้ำมันไม่ร้อนนะครับเพื่อไล่ความชื้น เดี๋ยวเราเริ่มทอดกันเลยนะครับผมเนี่ยป่ะใส่ตะแกรงเราลงไปเลยเอาด้านเนื้อลงไปก่อนนะครับ มาครับผม มาดูหมูกรอบทิวสิ ว่าเป็นยังไง ว้าสีสันน่ากินนะครับดู นี่ อาจจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ แต่กรอบแน่นอน เพราะว่าเราตากแดดน้อยไป นะ ดูข้างใน อืม โอ้ดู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 กำลังเดือดเลย ครับ อือโอ้ดูนะครับ ดูความฉ่ำ อือฉ่ำปะ ฉ่ำปะ มา โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้อือ ความกรอบ อืมร้อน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  ดูความฉ่ำครับมาลอง อือ ฟังเสียง เสียงง่ายแบบ เสียงเด็กจากฟันหลุดมาก อืม ไม่ฟูครับแต่โคตรกรอบโคตรฉ่ำอ่ะอืม กรุบไปกรุบ อืม สุดยอดอ่ะ